จะมารีวิวน้ำผลไม้แปลกๆ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำผลไม้แปลกๆนะครับนี่ เป็นรส ข้าวเหนียวมะม่วงอกร่องนะครับ แล้วก็นี่คือน้องพุดดิ้งนะครับ นี่อ้วนขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็เป็นรส มะม่วงพริกเกลือนะครับ นี่เป็นรสมะม่วงแรดนะครับนี่ เป็นยี่ห้อกาโตะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน กับ รสมะม่วงอกร่องเลยนะครับนี่ ทุยไม่ใช่นะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ผมเพี้ยนนะฮะ เดี๋ยวอันนี้หลบไปก่อนครับ นี่ข้าวเหนียวมะม่วง จะลองชิมซิว่ามันจะเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆหรือว่า เป็นแค่มะม่วงครับ อืม กลิ่นคล้ายๆแบบข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะฮะมีความเหมือนแบบกลิ่นน้ำกะทิแล้วก็มะม่วง เป็นข้าวเหนียวมูน อันนี้แค่กลิ่นนะครับเราชิมเลยดีกว่า ก็จะได้รสชาติของ มะม่วงนะครับแล้วก็เหมือนผสมกับกลิ่นกะทินะ อืม ข้างในก็เป็นวุ้นมะพร้าวครับ อืม ผมว่ารสชาติ มันยังแปลกๆฮะ อืม รสชาติมันแบบปลาแรมปลาแรมมันแบบ มันแบบไม่ค่อยเข้ากันนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นกบินมาแล้วครับ เอารับนกก่อนนะฮะ น้องพุดดิ้ง ตอนนี้น้องบิงซูกับน้องนมเย็นนี่หลุดหายไปแล้วครับ อืม พอดีผมให้อาหารน้องก็ เปิดประตูทิ้งไว้ฮะ เลยน้องก็เลยบินออกไปครับ เดี๋ยวรถต่อไปเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาโหวตผมจะโหวตว่า อันไหนอร่อยที่สุดนะครับ ต่อไปรส อันนี้ครับรส มะม่วงพริกเกลือนะครับ ชิมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดมกลิ่นก่อนนะคะว่าแบบ กลิ่นมันจะเป็นไงครับ อืมกลิ่นมะม่วงจ๋าเลยนะคะอันนี้ก็มันเป็นมะม่วงนะครับ ให้เป็นกลิ่นอื่นก็ไม่ได้นะคะ อืม มีความแบบ เผ็ดเผ็ดพริกเกลือด้วยนะฮะ อืม ค่อนข้างแซ่บนะฮะ เหมือนแบบ เอาน้ำมะม่วงใส่พริกเกลือลงไปนะครับ อืม แสบคอเลยอะครับ แซ่บมากเลยฮะ อืม ต่อไปผมขอเป็น มะม่วง แรดนะครับ นี่น้ำมะม่วงแรดนะฮะ ทุกอันก็จะใส่วุ้นมะพร้าวนะครับ ยี่ห้อกาโตะนะฮะ ยี่ห้อที่ทุกคนคุ้นเคยครับ อยู่ในเซเว่นหน้าปากซอยบ้านนะฮะทุกสาขา อืม เดี๋ยวผมขอชิมอีกทีนะ รสชาติมันเหมือนแบบ มันแบบเปรี้ยวนิดหน่อยนะฮะ ไม่เปรี้ยวมาก หวานนิดเดียวนะครับ อืม แล้วก็ กลิ่นเนี่ยคือเป็นแบบ เหมือนแบบ มะม่วงผสมฝรั่งอย่างเงี้ยครับ ผมก็อธิบายกลิ่นไม่ถูกนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาโหลดทุย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาโหวตกันนะครับว่ารสไหนนะที่ผมชอบมากที่สุดครับ นี่ แล้วก็อยากรู้อยากเห็นนะครับผม ดูครับ จะกินเหรอ ฮะ จะกินเหรอ แล้วก็ขี้เหวี่ยงขี้ไม่รู้จะขี้เหวี่ยง ผมว่านะ อันที่อร่อยที่สุดครับ คือรสอันนี้นะฮะมะม่วงแรดครับ อันดับหนึ่งของผมเลยนะ อันดับที่สองก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ พอกินได้ครับ แล้วก็ มะม่วงพริกเกลือครับ เพราะว่า มะม่วงพริกเกลือเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเผ็ดไปนะฮะ มันไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ก็พอกินได้นะคะ ขวดละสิบสองหรือสิบสามบาทไม่รู้นะครับ ถ้าใครอยากลองก็ไปซื้อนะครับ ก็ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย